ของพลุทั้งหมดจำนวน 30 ชุด ซึ่งเป็นการฉลองอนุสาวรีย์พระไกรสิงหนาทครบ 30 ปีนะคะ
ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้มีเกียรตินะครับในการสนับสนุนพลุนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะจังหวัดชัยภูมินะคะได้ นั่งชมการแสดงบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยภูมินะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะที่จะร่วมชมให้กำลังใจนะคะกับ ชุดการแสดงแสงสีเสียงในช่วงต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะท่าน จำเรียงสวัสดิ์ศรีนะคะ แม่บ้านมหาดไทยนะคะได้เยี่ยมให้กำลังใจนะคะกับการแสดงพี่น้องเรานะคะได้นั่งชมบนอัฒจันทร์แล้วก็เก้าอี้ทางด้านข้างได้เลย
ครับเรียนเชิญท่านรองกลเมศวรรณพิมพ์บนเวทีด้วยนะครับได้ชมการแสดงนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต2นะครับซึ่งเป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการเขตได้มาร่วมนะครับเรียนเชิญบนเวทีครับท่านรองครับเพื่อชมการแสดงแสงสีเสียงต่อจากนี้ไปนะครับ
นะคะ ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเกษตรสมบูรณ์บนเวทีด้วยนะคะเพื่อชมการแสดงแสงสีเสียงนะคะให้กำลังใจกับผู้แสดงนะคะ